Okay, she crying every single night.
สวัสดีครับ ผมแอดเดย์นะครับ วันนี้แอดก็จะมารีวิวเป็นหูฟังสีใหม่นะครับ เจ้าตัวนี้ครับ HP 833 bazzle ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ เรามีรีวิวทำเป็นสีดำไปแล้ว แต่ว่าเราออกสีขาวมาก็เลยมาทำรีวิวสีขาวด้วย ส่วนสีดำนะครับ เราก็จะแกะกล่องเหมือนกันนะ เอามาเทียบกันนะครับว่ามันต่างจากสีขาวยังไง ก่อนที่เราจะไปดูตัวสินค้าด้านในนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เรามาดูรายละเอียดบนกล่องดีกว่า บนกล่องหูฟังนะครับ ก็มีเริ่มแรกก็อยู่ที่ signo Pro Series นะครับ ซีรีส์นี้จะรับประกัน 1 ปีนะครับ แล้วก็ต่อไปครับก็จะเป็นรูปร่างของหูฟังนะครับนี่ตามนี้เลย แล้วก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ นี่ เป็น LED นะนี่ ไฟเป็น LED นะครับ ชื่อรหัสมันก็คือ HP 833W นะครับ หมายถึงสีขาวนั่นเอง ส่วนสีดำก็จะเป็น HP 833 หรือ 833 BLK นะ สีดำนะครับ ส่วนสีขาวจะขึ้นตามหลังด้วย W ชื่อมันก็คือเจ้า bazzle นะ แล้วก็ต่อไปครับก็เป็นหูฟังระบบ 7.1 ในตัวนะครับ เราเขียนอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่มีซอฟต์แวร์หรือ driver นะครับ แล้วก็นี่ครับหูฟังเป็น ultra lightweight หูฟังมีน้ำหนักเบานะครับ ใส่สบายไม่หนักหัว แล้วก็มีตัวปรับเสียงครับตัว volume นั่นเองนะครับ อยู่ที่ตรงตัวหูฟังนะ เราก็ปรับเพิ่มลดเสียงได้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ต่อไปก็หัวเชื่อมต่อนะครับ เป็น USB 2.0 หรือ USB Type A นะครับ เสียบหัวเดียวจบแอดทำอะไรเนี่ยยังไม่ได้ถือหน่อย <laughs> ก็ รายละเอียดบนหน้ากล่องก็ประมาณนี้นะ ต่อไปก็ด้านข้าง แอดจะไม่หมุนสีดำแล้วกัน เพราะว่าเอามาเทียบให้ดูเฉยๆว่ามันมี2สีนะ หูฟังมีความทนทานนะครับ บิดงอได้ แล้วก็ตัว ear cup หน้าตาอย่างนี้ ด้านข้างอีกฝั่ง อาจจะไม่ชัด ก็เป็นรูปร่างของหูฟังนะครับ ด้านซ้ายนั่นเองที่มีไมค์นะ ส่วนรายละเอียดแอดจะแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะครับ รายละเอียดของหูฟังตัวเนี้ย รับกำลังไฟได้อยู่ที่ 20 มิลลิแอมป์นั่นเอง ค่าต่อไปก็เป็นพวกหัวเชื่อมต่อที่แอดบอกก็เป็นพอร์ต 2.0 เป็น USB เสียบหัวเดียวจบ นะครับ แล้วก็สายมันจะยาวที่ 2.2 เมตรนั่นเอง ก็ อันนี้ก็อธิบายคร่าวๆพอแล้วกันแอดจะไม่ลงรายละเอียดเจาะลึกนะ เราใช้งานได้ทุก Windows นะครับ ส่วนพวก Mac ก็ใช้งานได้เช่นกันนะ แล้วก็จะมีเป็น Facebook signothailand นั่นเองก็สามารถทักเข้ามาสอบถามปัญหาต่างๆได้นะครับ หรือว่าให้แนะนำสินค้า หรือว่าขอวิธีการเคลมอะไรอย่างนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับ ตัวด้านหลังกล่อง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รายละเอียดบนกล่องก็ไม่มีแล้วเนาะ ก็เรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะ สีขาวดูนะครับตอนนี้ก็คือเป็นรายละเอียดแบบเราบอกว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันอีกทีนะครับถ่ายแบบ เจาะนะครับว่าวัสดุมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เราก็ใส่มาในซองนะครับห่อดีแล้วนะเนี่ยครับทรงหูฟังก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่เห็นก็เดี๋ยวรออีกช่วงหนึ่งก็คือเดี๋ยวไปเจาะให้ ถ่ายเจาะให้ดูนะครับแบบใกล้ๆนั่นเอง นะหูฟังก็จะเป็น full size นะครับรูปร่างก็จะประมาณนี้นะ สายนะครับเป็นสายถักนะยาว 2.2 เมตรหัวเชื่อมต่อเป็น USB นี่ ข้างในก็ ของ Pro Series ครับจะไม่มีติ๊กเกอร์ e-sport นะครับจะมีแค่ใบประกันนะครับก็รบกวนกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนทั้ง2ส่วนนะครับแล้วก็ฉีกแบ่งครึ่ง ส่งในส่วนของ บริษัทมานะครับหยอดตู้ไปรษณีย์ได้เลยนะครับมันจะมีตรงเนี้ย ที่อยู่เนี่ย เขาก็จะมาส่งให้นะครับส่งฟรีนะครับต้องติดสแตมป์เดี๋ยวแอดใส่ให้ดูก่อนนะครับว่ามาใส่ยังไงก็ตัวที่คาดมันนะครับที่คาดศีรษะนะครับเวลาเราใส่อะเราไม่ต้องไปดึงเหมือนรุ่นนึงที่ต้องปรับเองนะครับเราใส่สวมหัวอย่างนี้เลยนะเนี่ย ปึ๊บแล้วก็ดึง นี่ครับ ลักษณะการใส่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราสวมลงไปได้เลย ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายเจาะกันดีกว่านะครับว่า วัสดุมันเป็นยังไงไฟเป็นสียังไงสวยยังไงมาดูกันใกล้ๆเลยว่า หูฟัง ทำมาจากอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ หูฟังเป็นแบบ นี่นะครับเป็น full size full size นั่นเองจะมีไมค์อยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนสายครับ ดูใกล้ๆสายเป็นสายถักนะครับเป็นสายถัก ทั้งตัวเลยนะทั้งเส้นเลย ยาว 2.2 เมตรนั่นเองหัวเชื่อมต่อ เป็น USB Type A ก็เสียบตัวเนี้ยเข้าคอมตัวเดียวจบเลยนะวัสดุของหูฟังนะครับตัวเนี้ยเป็นพลาสติกนะครับตรงเนี้ยเป็นพลาสติกหมดเลยตรงเนี้ยจะทำสีเป็นสีขาวด้านนะเนี่ยสีขาวด้าน แล้วตรงเนี้ยจะทำเป็นสีขาวเงานะครับแล้วก็มีแถบเขียนว่า signo คำยื่นมา เนาะ ส่วนไฟก็จะออกตรงนี้นะครับเดี๋ยวแอดใส่ให้ดู เราบอกทำมาจากพลาสติกก็จริงแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเป็นพลาสติกเกรดดีเยี่ยมนะเนี่ยแข็งแรงทนทาน ตัว ที่คาดหัวนะครับ เป็นแบบนี้นะ สังเกตไหมครับว่า มันต่างจากสีดำต่างกันยังไง อ่ะแอดเอาสีดำให้ดู นี่เห็นปะ เห็นปะมันไม่เหมือนกันนะสีขาวจะเป็นแบบ เป็นหุ้มหนังมาทั้งอันเลยเห็นปะครับ วางสีดำใกล้ๆก่อน เนี่ย เป็นหุ้มหนังมาทั้งอันเลยครับ ส่วนสีดำจะเป็นแบบเย็บมานะครับ เห็นไหม เป็นเย็บขอบมานะ เราสีดำลงไปการปรับนะครับก็จะเป็นแบบ auto adjust นะครับก็คือเราสวมหัวอย่างที่แอดสวมไปดูตอนแรกมันก็จะดึงลังตรงนี้ขึ้นเลยเนี่ย ดึงขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปปรับเองนะ ส่วนด้านในเนี่ย มันจะเป็นโครงเหล็กนะครับแต่ว่าเราหุ้มด้วยพลาสติกมาเพื่อความสวยงามนะครับก็กันเหล็กไปสนิมนะครับแข็งแรงทนทานแอดปีจนมือสั่นแล้วเนี่ยยังไม่พังเลย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีไฟตรงนี้มันงงตัวเอียครับ นี่ปิดโชว์ด้วย ตัวเอียครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบ หนังนะหนังเทียม หุ้มมา หนานุ่มนะครับเนี่ย ตัวเอียครับก็จะประมาณนี้นะครับทั้งสองข้างเลยจะแบบเดียวกันนะ หนานุ่ม ใส่สบายนะครับ ไมค์นะครับก็จะเป็นไมค์แบบยาวนะครับซึ่งไมค์แบบยาวเนี่ยเราปรับเข้ามุมปากก็จะให้เสียงการพูดที่ชัดเจนอยู่แล้วเดี๋ยวแอดไป test ให้ดูแล้วกันนะ แอดไป test ให้ดูว่าเสียงไมค์มันเป็นยังไงด้านรับเสียงจะเป็นด้านนี้นะครับเนี่ย มันจะมีรูๆเนี่ยเห็นปะ นี่แล้วก็มีน็อต สังเกตว่าด้านไหนมีน็อตอ่ะด้านนั้นคือด้านรับเสียงนะ ตัวหูฟังก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเสียบไฟให้ดูกันดีกว่ารอสักครู่ ตัวไฟนะครับสังเกตก็คือมันจะเป็นไฟ3สีนะครับ RGB นะครับ <laughs> เนี่ยครับเป็น LED มี3สีนั่นเองไฟก็จะประมาณนี้เลยนี่ สวยไหมทั้งสองข้างเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเทสเสียงไมค์หูฟังกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงนะ
Test ก็นี่นะครับเป็นเสียงไมค์ของเจ้าตัว HP 833 เจ้าตัว bazzle ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับจาก เสียงที่แอดพูดนะครับ ว่ามันชัดเจนเสียงเป็นยังไงก็ ประมาณนี้นะครับเสียงของไมค์ตัวนี้ ก็ลองฟังกันดูนะครับจากที่แอดลองพูดเสียงนะครับแอดว่าตามแบบฉบับของไมค์ยาวครับมันก็จะให้โทนเสียงที่ชัดเจน ฟังชัดทุกคำนั่นเองก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องไมค์นะครับแอดก็ว่าเสียงไมค์ตัวนี้ดีอยู่แล้วจากที่แอดลอง test ดูตอนนี้นะครับก็ test เสียงไมค์ประมาณนี้แล้วกัน
เอาละครับก็โดยรวมของเจ้าตัวหูฟัง เป็นยังไงกันบ้างก็ รู้กันแล้วนะครับ ทั้งเรื่องเสียงของไมค์นะเดี๋ยวเสียงหูฟังเดี๋ยวแอด test ให้ดูอีกทีนะ ทั้งสีไฟ สวยยังไงวัสดุเป็นยังไงโดยรวมนะครับราคาอยู่ที่ 450 บาทเท่านั้นนะครับทั้ง2สีเลยนะแต่วันนี้เรามารีวิวสีขาวนะครับสีขาว 450 สีดำก็ 450 นะครับก็ชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นนะครับก่อนที่ อย่างอื่นเลยเรามา test เสียงกันเดี๋ยวเปิดเพลงก่อน ขออนุญาตลุกหน่อยนะ ยกไมค์ขึ้นมาใกล้ๆ นะ ลองฟังดูนะ
I do the same thing I told you that I never would. I told you I'd change, even when I knew I never could. I know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. Yeah. I get drunk.
เสียงก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะแบบฟังไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยผ่านจากไมค์ไปเนี่ยแล้วก็ไปออกทางลำโพงแต่ละคนก็เสียงอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ลองฟังดูนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนั่นเองนะก็ราคาอยู่ที่ 450 อย่างที่แอดพูดไปก็มีจำหน่ายตามศูนย์ไอทีทั่วไปแล้วนะครับพวกห้างตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วไปนะของพวกอุปกรณ์ไอทีนั่นเองนะครับเช่น JB Advice นะครับ Banana IT IT City นะครับแล้วก็เอท พวกร้านพวกนี้ก็จะมีหมดแล้วนะครับหรือว่าเราไปดูตามศูนย์ไอทีอย่างที่แอดบอกก็ได้ก็จะมีขายเช่นกัน พวกเซียฟิลอะไรอย่างเงี้ยครับมีเหมือนกัน นะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็แนะนำให้สั่งออนไลน์ทาง Lazada Shopee ได้เช่นกันเรามี TikTok ด้วยนะครับก็ลองไปดูได้นะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ